แบงค์ครับ ไปลูกไปเอากุ้งเขาสั่งไว้เนี่ยตอนเช้าเนี่ย โอ้ย มันจากทุ่มเมื่อคืนน่ะ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้ครับ
คุยอะไรนะแม่ผู้สาวน่ะ ฮะ ไปเอากุ้ง รับเงินครับตอนเช้าโอ้ยข้างนอกเจ๊เนาะตื่นขึ้นมารับเงินโอเคครับขอบคุณลูกค้าด้วยครับได้มาซื้อหอนหวังเลยเจ๊เจ๊ครับ ครับหลังนี้งามๆเลยครับพี่น้องเอ้ยเพีย มีแต่กุ้งอ้อยต้อยเลยไม่มีกุ้งไม่มีปลา ป่นเลยครับเนี่ย โอ้ยลูกค้ากุ้งจอมกระถาเนาะลูกค้ากุ้งสดกับมะนางขายอยู่เหนียว
ใส่น้ำเลยเลย
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินด้วยครับเมื่อนี้พ่อเลี้ยงกสิมาดักกุ้งคือเกาเด้อพี่น้องเด้อมาติดตามครับว่าอ่ะเจ๊แบงค์ใส่เหยื่อหยังบอกท่านผู้ชมเนี่ย
เหยื่อปลาดุกเม็ดใหญ่ครับ
นะโชว์หน่อย
หัวหางปลาดุก
นี่ครับหัวอาหารปลาดุกเด้อครับเด้อ ใส่หินน้ำนะครับเด้อ ใส่หินน้ำ ถ้าบ่ใส่หินน่ะเหยื่อมันสิฟูครับกุ้งมันสิไปอยู่หลังมุง อันนี้เป็นเคล็ดลับพ่อเลี้ยงนะครับเด้อ นี่ผู้ใดเบิ่งแล้วเอาไปเฮ็ดน้ำได้ โอเคครับเดี๋ยวพ่อเลี้ยงสิใส่ ให้พี่น้องเบิ่งได้ครับเด้อไปเจ๊แบงค์ ไหมที่เฮาสิใส่นะครับเนาะโล่งๆเด้อนะครับเด้อดักกุ้งเฮาว่างกลางคืนไว้กลางคืนครับ เดี๋ยวให้เชฟแบงค์ว่าง จัดไป หนึ่งหลัง แฉว นี่แหละครับ หลังนี้แท้แท้ครับผมบอกเลยว่า ตรงนี้หมาแน่นอน 100% ครับ เดี๋ยวผมที่หาหม่องไส้อีกก็เด้อครับเด้อ นี่ครับดีไส้เง่าวันนี้แหละ นะครับให้เชฟแบงค์วางอีกหลังหนึ่งครับ แก้ว แทกแท้แบงค์พ่อว่านะ มั่นใจวะ เอาไม้ซักไว้ไม้ซักไว้ลูกไม้ซักไว้เรามัดไว้มันนี่ปิวไป เขาซามีแขครับเขาซาว่ามีแขอยู่ฟังผุนก็เลยบ่กล้าไปครับก็เลยมาหมายไม้มือนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวให้เชฟแบงค์ ลองมั้งครับหมายไม้กับเหยื่อสูตรเด็ดของเขาครับเหยื่อหัวอาหารปลาดุกเด้อครับเด้อพี่น้อง พอเลี้ยงไซยังไงบ่เคยผ่านได้เถื่อไปเดี๋ยวพอเลี้ยงที่พูดครับที่ใส่ไปทางพุ่น ไปทางพุ่นน้ำ นะครับ ใส่หญ้าไปพุ่น นะ พอแล้ว เขาแบกออกนะครับเนาะแบกออกเป็นแปลน วางไปเลยครับบัดนี้ แหว เลิกบ่แบง เฮ้ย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 ลึกไหม อ้าวโอเคได้อยู่ ไปครับเดี๋ยวมื้อเช้ามาลุ้นกันเนาะครับเนาะว่าเฮาสิมานบ่ เก้าหลังครับมันเสียไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็เบิดเลยครับมื้อนั้น เหลือ8หลังบ่แม่นบ่แบ่ง8หลังบ่
เก้าลุง
ลุงนินจาซ่อมให้อีกหลังหนึ่งครับ เป็นเก้าหลัง โอเคครับเดี๋ยวมื้อเช้าเฮามาลุ้นกันครับ ไปเชฟแบง ใส่ต่อครับนี่ อีกหลังหนึ่งให้เชฟแบงใส่ครับ ลมแห้งโอ้พี่น้องเอ้ย เอามื้อเช้าเฮามาลุ้นกันครับว่าสิมานบ่ หาแนวมันไว้ในลูก ไม้ไหมครับไม้ไหม เราลุ้นกัน นี่สิใส่หญ้าไปนี่แหละครับนี่โล่งๆเลยครับ แบงค์ครับ เอาลูกไปเอากุ้งเขาสั่งไว้เนี่ยตอนเช้าเนี่ย ไป เดี๋ยวไม่ทันเขาสั่งไว้ ตอนเช้าเนี่ย โอ้ย มันจะทุ่มคืนอ่ะ ฮะ คุยอะไรนะแม่ผู้สาวน่ะ ฮะไปเอากุ้ง มาลุ้นกันอีกหลังนี้ครับเป็นไง คือไปทางคือวะ เขาว่าใช่แบง นี่กุ้งบ่ ฮะ กุ้งไงไก่ยุง โอ้ว่าเขาเลย เอาแต่พี่น้องมึงเนี่ย บ่ได้ครับบ่ได้เลย ว่าเขาเลยครับฟังนี่ว่ามีกุ้งไปหลังต่อไปลุยขี้ตมได้พี่น้องเอ้ย ว่า ลำบากแท้ๆวะ <laughs> อ่ะใช้แบงยกขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย ฮะ แก้วเหรอ
หักแยะเขาเหยียบอ่ะ
โอ้เต็มเลยครับหลังนี้ ต้องสั่งใหม่แล้วแบ่งของมันหักแล้วโดนแล้ว ต่อพี่น้องเนี่ย แก้วเลยครับหลังนี้ สินะแม่ ไปครับหลังต่อไปครับ หลังหนึ่งครับโอ้หลัง เมื่อกี้เขาทาเลยครับนี่ กุ้งสวยๆงามๆเลยครับ แก้วปะ ใช่แบง แก้วปะ ยังไม่เห็น โอ้ยได้อยู่แต่บ่หลาย แกงหน้าออกลูก เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย นี่ โอ้กุ้งหัวกุ้งหัว ไอ้ มุงหัวโอ้ นี่ครับ หญ้าอยู่ครับนี่ โอเคครับไปล้างต่อไปพี่น้อง หญ้างามๆเลยครับโอ้ยยังปนเลยนี่ ลุงนินจามาช่วยถือด้วยนะครับ เชฟแบงค์มายกวางหลังพูนครับหลังเมื่อกี้สองหลัง ได้หลายครับ ฮะ <coughs> เข้าเปล่า เอาแล้วบอกเต็มเลย เอามาให้พี่น้องเบิ่งดูนะเต็มเลยอ่ะ โอ้ นี่สวยๆเลยครับนี่ใสๆเลยครับพี่น้อง ไปครับ เอาไปรุ่นหลังต่อไปพี่น้อง ครับนี่เชฟแบงค์กับลุงนินจาครับวางข้างๆกันเลยครับพี่น้อง มาลุ้นกันว่า สูตรใดสีเด็ดก็กัน เอายกเลย อุ้ยช็อตเด็ดมากเลยอู้ เชฟแบงค์เข้าเปล่า เอามาชุบปื้อ เห็นไหมบอกแล้วไม่พลาด ฮะ โอ้โหครับโอ้โหเชฟแบงค์มาโชว์หน่อย เอาละครับลุงนินจากับ เอายืนใกล้กันหน่อยเชฟแบงค์กับลุงนินจานี่ โอ้โห ของเชฟแบงค์โอ้โหชนะขาดเลยครับอันนี้ของลุงนะฮะ เดี๋ยวของลุงมีอีกหลังหนึ่งนะครับ นี่ไป ให้ กุ้งตัวใหญ่ๆไง กุ้งจอมเหนียวคักขนาดเลยเนี่ย ไปปิด พอละ แม่งไม่ต้องทายว่าหลังนี่เป็นไงแบก คือวะ ฮะ เพราะว่าแก้วแท้ๆวะ ปุ่นอ่ะปื๊ดกุ้งไงแบง ฮะเขาบูกินเบอร์แล้ว เขาปะ เขาบูกินเบิร์ด
ปล่อยไปแหละ
ให้ไปนั่นละ
บูเล็ก
เฮ้ยเอาออกมาดู
บูเล็ก
บางนี่ก็ไม่ถือวะ เอาไปไป ปลาบูกินคือว่าเขาวะ ปลาบูเอ้ย
ปิงนี่หว่า
ฮะ
ปิงนี่หว่า
ออกไปเลยกำออกไปเลย
เงาอ่ะมันดูเลือด
ไม่ดูดหรอก หยิบออกไปเลย ที่ปิงไหมมันเข่ากลุ่มแดงเลยวะ ดึงจับออกเลยแล้วเราก็ซีดออก เฮ้ยพี่น้องเอ้ย ปิงตัวไงวะ หลังนี้ครับหลังเมื่อกี้ว่าเข่าไป ปลาบูเข่าหาตัวลวดเลย โอ้บ่เข่าเลย บ่เข่าเลยครับพี่น้องสองหลัง บ่ได้เลยว่าโอ้หากินไหมคือประมาณว่า มื่อนี้ไหมไปครับหลังต่อไปครับหลังนี้กันพี่น้องเอ้ย ลั่นบ่แบ่งขึ้นไปตั้งกองนั่น ฮะบ่ลั่นหรอมั้ง เอาวะ โอ้บ่เข่าเลยวะ ตายแล้วไปครับหลังต่อไปครับ นี่ครับหลังนี้งามๆเลยครับพี่น้องเอ้ย มีแต่กุ้งอ้อยต้อยเลยไม่มีกุ้งไม่มีปลา ป่นเลยครับ โอ้ยลูกค้ากุ้งจอมกระถาเนาะลูกค้ากุ้งสดกับมะนางขายอยู่เหนียว
ใส่น้ำเลยเลย
พอละ แม่งไม่ต้องทาย